สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นหนึ่งในอุปสรรคสุดสำคัญสำหรับการขายนะครับแทบจะทุกแบบเลย B2B B2C นะครับก็คือตอนที่เราเป็นแค่คู่เทียบครับหรือว่าเป็นคนมาทีหลังเนี่ยจะพลิกเกมยังไงนะให้กลับมาชนะได้นะครับเป็นแค่คู่เทียบเนี่ยผมอยากให้ดูสถานการณ์การขายหลายๆแบบ อย่างเช่นเราไปซื้อบ้านแล้วกันเรามีตั้งธงในใจอย่างเงี้ยว่าเราจะเอาบ้านหลังนี้นะครับคือบ้านเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างมีความยูนิคอะก็คือมันเป็นชิ้นเดียวบนโลกอะในทำเลนี้ในทิศนี้ในซอยนี้อะไรเงี้ย การที่ต่อให้หมู่บ้านมันอยู่ใกล้ๆกันแล้วมาเปิดแข่งกันนะ มันมักจะนะครับตัวเลือกแรกๆที่ลูกค้าแบบอยู่ในใจอะมักจะเป็นตัวเลือกที่ลูกค้าซื้อบางทีต่อให้มันแพงกว่าอย่างเงี้ยแต่มันแพงกว่าไม่ได้แบบห่างกันเป็น10 ล้านไม่ใช่นะ แพงกว่าหน่อยๆประมาณเนี้ยแต่ด้วยทำเลที่มันดีกว่าหรือว่าแบรนด์หรือว่าใจเรามันมาทางเนี้ยครับเปลี่ยนยากมากหรือไปซื้อรถก็ได้นะครับรถเนี่ยต่อให้ศูนย์เดียวกันเลยสมมุติว่าเป็นยี่ห้อเดียวกันด้วย แบรนด์เดียวกันรุ่นเดียวกันนะครับแต่คนละศูนย์นะหมายความว่าไงครับ บางทีเราไปศูนย์แรกอะด้วยความว่าเซลล์หรือว่าด้วยข้อเสนออะไรต่างๆเนี่ยเราจะรู้ดีว่าต่อให้มันมีอีกตั้งหลายศูนย์นะอาจจะอยู่ห่างกันไม่มากหรือว่าอาจจะอยู่คนละเขตอย่างเงี้ย มีข้อเสนอที่ดีกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วทำไมอ่ะตัวเราเองเนี่ยไม่ได้ตัดสินใจที่จะไปซื้ออีกศูนย์หนึ่งใช่ไหมอันเนี้ยมันคือเรื่องของเขาเรียกอคติหรือความโน้มเอียงนะเขาเรียกว่า bias ของการที่เราพิจารณาเจ้าแรกเสมอนะครับ ลูกค้าเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเข้ามาเหมือนป้ายยาหรือทำให้อยากซื้อเป็นรายแรกๆอ่ะมันเป็นพฤติกรรมผู้บริโภคอยู่แล้วก็คือว่า ตัวลูกค้ามักจะนะครับเลือกเจ้าแรกๆนะครับที่ทำให้เปิดใจแล้วก็สร้างความประทับใจแล้วก็ใกล้จะปิดการขายได้อย่างเงี้ยแต่แน่นอนว่าแล้วทำไมอีกล่ะลูกค้าถึงต้องแบบไปหาคู่เทียบหรือแม้แต่ตัวเราเองเนาะ การหาคู่เทียบก็คือการเสริมความมั่นใจว่าจริงๆเนี่ยเราตัดสินใจแล้วจะไม่พลาดนะถูกไหม ได้ดูข้อเสนอของเจ้าอื่นได้ดูข้อเสนอของอีกหลายๆคู่เทียบ ต่อให้แบบข้อเสนอมันดีกว่าเนี่ยแต่ถ้ามันไม่ได้เด่นกว่าแบบเห็นๆนะเราก็จะอาจจะเลือกเจ้าแรกอยู่ดีครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย นักขายที่อยู่ในสถานการณ์แบบเป็นแค่คู่เทียบก็คือลูกค้าเนี่ยเป็นฝ่ายที่จะเซอร์เวย์เราเฉยๆนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจเนี่ย ผมมีกลยุทธ์นะครับที่จะทำให้คุณเอาชนะได้ด้วยซ้ำนะพลิกเกมกลับมาได้นะค่อนข้างสำคัญมากแล้วก็เป็นหนึ่งในประสบการณ์ของนักขายเนี่ยถ้าใครฟังต้องเจอแน่นอนนะครับอย่างแรกเนี่ยตอนที่ลูกค้าเข้ามาคุยกับเราใช่ปะไม่ว่าจะ B2B B2C เนี่ย ถ้าเกิดแค่โทรมาทักมาแชทมาอย่างเงี้ยคุณจะเจอบ่อยมากในออนไลน์ขอราคาหน่อยขอตามสเปคนี้นะแล้วก็แบบบอกสเปคบอกอะไรมาเลยอ่ะ อันนี้ฟันธงครับว่า ส่วนใหญ่แล้วนะจะเช็คราคาเรานะครับเน้นเช็คราคาเน้นในการ เอาเราเนี่ยไปเป็นคู่เทียบแบบแทบจะชัดเจนอยู่แล้วครับคือมาปุ๊บปั๊บบอกให้ทำราคาเลย เราก็เลยสามารถใช้วิธีนี้ในการย้อนกลับไปได้นะครับย้อนก็คืออะไรคือเราเนี่ยจะ ขอโอกาสตรงนี้แหละเราทำราคาให้อยู่แล้วใช่ปะแต่เราขอโอกาสลูกค้าเนี่ยที่จะเข้าพบนะถ้าเป็นไปได้หรือเชิญมาที่ศูนย์เชิญมาที่บริษัทก็ได้ หรือเราเนี่ยอยากที่จะเข้าไปเจอผู้เกี่ยวข้องคนใช้งานจริงแม้กระทั่งผู้ตัดสินใจอย่างเงี้ยอันนี้มันมีเคสนะครับคือมีบริษัทหนึ่งโทรเข้ามาขอราคาโซลาร์เซลล์ผมอย่างเงี้ย ผมดูก็รู้แล้วครับว่าเขาโทรอ่ะเพราะว่าเขาก็เทียบอยู่ครับไม่ได้ว่าโทรหาผมเจ้าแรกหรอก เราสามารถรีบเสนอได้เลยอย่างเงี้ยเพราะว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ต้องไปดูหน้างานใช่ปะเราเสนอบอกว่าเราอยากเจอทีมที่เกี่ยวข้องแล้วเราไป survey หน้างานให้ฟรีอย่างเงี้ย นึกออกไหม คือเราไป survey หน้างานให้ฟรีนะครับแล้วเราก็ จะได้อะไรมากกว่าการแค่ส่งราคาเฉยๆแน่นอนใช่ไหมครับเพราะว่าการได้ไปเจอต่อหน้าเนี่ยมันทำให้เราอ่ะได้เปิดโอกาสในการขายได้เกิดการเป็นที่ปรึกษาได้นำเสนออย่างเงี้ยครับเหมือนกับว่าเราอ่ะได้ทำ sales process อ่ะเหมือนไอ้เจ้าแรกที่มาให้ความรู้ลูกค้าจนลูกค้าอยากซื้อใช่ปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ มีโอกาสในการเข้าพบผู้เกี่ยวข้องเพิ่มขึ้นครับผมใช้คำว่าขอโอกาสเลยแม้กระทั่งขอเจอผู้มีอำนาจตัดสินใจก็ได้นะครับส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นในเชิงบริษัทเนี่ยมักจะเป็นพวกจัดซื้ออะไรอย่างเงี้ยหรือผู้จัดการโทรมาเช็คราคาใช่ปะเราก็ขอเข้าพบนะครับแล้วก็ถ้าขอโอกาสเป็นไปได้เนี่ยขอเจอ C level เพียงแต่เราบอกกิจกรรมเพิ่มเติมว่าเราอยากจะทดสอบสาธิตหรือว่าให้ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยได้มามีการทดลองอย่างเงี้ยหรือเราไปดูหน้างานดูอะไรให้ฟรีแล้วเร็วอย่างเงี้ยครับมันจะเหมือนว่าเราไปเข้าพบแล้วก็ทำประโยชน์ให้ลูกค้าได้ด้วยนะอันนั้นเนี่ยอย่างแรกก็คือพยายามขอเข้าพบนะครับถ้าเจอหน้าได้จะดีที่สุดนะครับแล้วก็ไปทำกิจกรรมดีๆทดสอบสาธิตอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรามีคะแนนเพิ่มขึ้นนะครับต่อมาอย่างที่2ครับคือเราเนี่ย ไม่ว่าจะได้เข้าไปแล้วหรือไม่ได้เข้าผมก็ไม่เป็นไร ให้เราเนี่ยเป็นฝ่ายสอบถามไปเลยครับ สอบถามเพื่อหาโอกาสถามอะไรครับถามข้อเสนอคู่แข่งถูกไหมครับถามข้อเสนอเขาเลยครับว่าตอนนี้เราเป็นคู่เทียบแหละ แต่ทีเนี้ยเราจะช่วยให้ลูกค้าง่ายขึ้นก็คือเราจะบอกให้ชัดเจนว่าคุณสมบัติหรือ service หรือแม้กระทั่งราคาเนี่ยมีส่วนไหนที่เราดีหรือด้อยกว่าบ้าง โดยที่เราเนี่ยจะยึดติดความเคารพนะความเคารพก็คือเราไม่ได้บลัฟหรือไม่ได้ว่าหรือไม่ได้ติข้อเสนอเจ้าแรกคือถ้าเราเห็นว่ามันห่วยกว่าจริงหรือบริษัทเนี้ยชื่อเสียงมันไม่ดีเนี่ยเราจะไม่พูดถึงแบบลบๆนะครับเราจะพูดแบบเอาดีเข้าตัวอะไรอย่างเงี้ยเอาดีเข้าตัวก็คือว่าถ้าเราเห็นว่าอันนี้เราดีกว่าจริงอ่ะให้เราย้ำเฉพาะตัวเราว่าอย่างเช่นคุณสมบัติความจุ speed อะไรอย่างเงี้ย performance เราดีกว่าเราก็แนะย้ำว่าตรงนี้เราดีกว่านะครับหรือ service เรามากกว่าแค่นี้พอแล้ว จะไม่มีการไปว่าว่าคู่แข่งเนี่ยอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นมันห่วยข้อเสนอเนี่ยให้น้อยแล้วก็แพงอะไรแบบนี้คุณไม่ต้องไปพูดขนาดนั้นนะครับใช้ความจริงใจครับใช้ความจริงใจใช้ความแบบ อยากได้แบบใจจริงนะครับ ตัวเนี้ยสร้างความแตกต่างก็คือเราให้เป็นความรู้ลูกค้าเนี่ย อันเนี้ยมันจะทำให้เราได้รับความเคารพจากลูกค้านะครับ คะแนนเราจะเพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว ต่อมาอย่างที่3ครับก็คือเราควรจะนะครับ เอาความจริงใจ เอาความจริงเข้าชนเลยก็คือว่า ถามตรงๆไปเลยครับ ว่าถ้าผมเนี่ยอยากจะขึ้นแท่นเป็นหมายเลขหนึ่งเนี่ยอารมณ์เหมือนจีบหญิง แล้วคุณไปถามเขาตรงๆว่าทำยังไงเราถึงจะเป็นตัวเลือกหมายเลขหนึ่งเป็นแฟนเธอเนี่ยตรงๆเลยนะครับ แต่ว่ามันต้องผ่านในขั้นตอนก่อนหน้านี้ก่อนนะ สร้างความแตกต่างจำได้ไหมครับ แล้วก็เข้าพบผู้เกี่ยวข้องผู้มีอำนาจอย่างเงี้ย คุณจะได้ไปถามเขาต่อหน้าครับ ทีนี้ถ้าคุณถามแบบเนี้ย คุณจะได้ข้อมูลสำคัญที่ลูกค้าพูดต่อหน้าแน่นอน ลูกค้าจะพูดว่าไปปรับราคามาให้ถูกกว่านี้ได้ไหม หรือเพิ่ม option เพิ่มข้อเสนออย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นได้ไหม เพิ่ม service ต่างๆนานาได้ไหม ถ้าทำได้อย่างเงี้ยครับ มันจะสร้างความได้เปรียบแล้วก็พลิกเกมได้แน่นอนอันนี้1,000,000%เลย เพราะว่าคุยต่อหน้าแล้วลูกค้าเป็นคนพูดเงื่อนไขออกมาเองว่าทำยังไงถึงจะชนะนะครับ สุดท้ายครับก็คือการยื่นข้อเสนอนั่นเองนะครับ ตัวเนี้ยในฐานะที่เป็นคู่เทียบเนี่ย ไม่มีอะไรที่แบบพิสดารใดๆนะครับ ตรงไปตรงมาก็คือถ้าข้อเสนอเราดีกว่าแบบที่ลูกค้าเข้าใจนะ แล้วมีกิจกรรมก่อนหน้านี้ที่ผมพูดอะ โอกาสพลิกเกมเป็น 100% ครับ แต่ก็ไม่ผิดครับ ถ้าเกิดว่าในส่วนของ ตัวข้อเสนอเราเนี่ยถ้ามันไปได้ไม่ถึงนะครับ หรือว่ามันขาดทุนเกินไป มันน่าจะเสียเปรียบอย่างเงี้ย ก็ไม่ผิดที่จะถอยนะครับ แล้วก็หาลูกค้าใหม่จะดีกว่านะ ผมไม่ได้บอกว่าคุณต้องดันทุลังเพื่อที่จะพลิกเกมให้ได้ทุกเคสนะครับ เคสไหนถ้าคู่แข่งมันเจ๋งกว่าจริงเนี่ย แล้วเราไม่คุ้มเนี่ย ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ ไม่ผมเอากำไรว่าด้วยนะ เพราะว่าราคาเนี่ยบางทีกดต่ำแล้วถ้าดีลนั้นมันไม่ใช่แบบดีลสำคัญจริงๆอ่ะ ผมก็จะยังไม่สู้นะครับ แต่ถ้าโอเคแหละ ถ้าเป็นดีลระดับ key account ของคู่แข่งแล้วเราแบบจะไปแย่งเจ้าที่ได้เนี่ย ก็คงสู้นะครับ เพราะว่าผมก็อยากได้ลูกค้าที่เป็น คู่ของคู่แข่งเหมือนกันนะ อันนี้แหละก็จะเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างจะขั้นสูงนะครับ แล้วก็หนึ่งในสถานการณ์ที่นักขายเนี่ยลำบากเหมือนกันนะ คือการที่จะต้องไปพลิกเกมตอนที่เราเสียเปรียบหรือมาทีหลังเนี่ยแหละนะครับ โดยเฉพาะงานขายราชการเนี่ยจะยากขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามคุณได้แหละเซลล์นะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ Sales Mastery นะครับ คลาสที่แล้วจัดไปเนี่ยคือมันมากเลย แล้วก็แบบมีตั้งแต่ระดับหมื่นล้านยันแบบพนักงานใหม่เลยนะครับ ทุกระดับนักขายนะครับ วันที่ 23-24 สิงหานะครับ คอร์สใหม่เปิดแล้วนะครับ สนใจก็ทักกันมาได้ครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามคุณได้แหละเซลล์ร้านทุกช่องทาง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ